จะดึงดราม่านะพี่
แต่ว่าเราบางทีเราบางทีพูดอะไรไปต้อง
มันก็มี
ต้องดูเขาว่า
คิดถึงใจเขาด้วย
เออ บางอืม มันก็ไม่ค่อยกล้าพูดอะไอ้ที่อ้ำอ้ำอึ้งคือคือไม่กล้าพูดแค่นั้น เพราะเรากลัวเขา
หนูรู้สึกว่าหนูแค่ไม่อยาก เสียเขาไปอะไรเงี้ยพอได้เขากลับมารอบเนี้ยคือแบบ หนูก็แบบว่า หนูพูดตรงนะคือหนูเกิดมาตั้งแต่คนแรกอะ ยัน ยันคนที่เลิกไปล่าสุดอะที่ไม่ใช่คนใหม่คนนี้นะ
อือฮึ
หนูโดนนอกใจทุกคนเลย คือหนูรู้สึกว่าหนูเหนื่อยหนูไม่ได้อยากจะแบบว่าหาใครแล้วหนูก็รู้สึกว่าจะฝากชีวิตไว้กับคนนี้แล้วล่ะ เพราะอีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นคนที่ดีมากคนที่เข้าใจ